สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่นะครับอ่ะเรามาติดตามกันหน่อย เอฟ ซี ขอมาอีกแล้วเลของค์ปู่องค์ดำองค์ขาว เขียนยังไงเขียนยังไง <laughs> เขียนออกไปแล้วนะครับอยู่ในห้อง พี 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 นะฮะ ติดตามที่ห้องนั้นก็ได้นะฮะ เดี๋ยวต้องดู ต้องดูก่อนว่าเขียนยังไงบ้างนะฮะ ปู่องค์ดำองค์ขาวเดี๋ยวจะเขียนให้ดูใหม่นะฮะ ตามเลยตามเลยนี่นี่เขียนมาแล้วเขียนมาแล้วนะฮะ อ่าเขียนมาแล้วจะเขียนเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราขยับออกกันนะ เขียนตัวใหญ่ๆเลยจะได้เห็นชัดเจน เรียกปู่องค์ดำองค์ขาวนี่ ก็แม่นยำไปอีกนะฮะแล้วแต่ตาเห็นล่ะครับผม อ่าปู่ให้ที่ ตัวนี้ก่อนเพื่อนละครับ สามห้า ตัวนี้เจ็ด เจ็ดศูนย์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 หรือหนึ่งศูนย์ชี้ใส่สาม อ่าแล้วก็ หก หกหรือเก้าหัวบอกใหญ่มาทางนี้เลย อ่าปีสามเก้า ปีสามหก เขียนยังไงปีสามหก มีสามนะหก เหมือนเหมือนเหมือน หกแล้วมาห้อยสามอยู่ด้วยนะระวังให้ดีนะครับผม ระวังให้ดีระวังให้ดี จะกลายเป็นหกสามเก้าสามนะตัวล่างนะ สามหกแห่มาห้อยสามเก้าวิ่งมาทางนี้ นะครับ ตัวนี้อะไรเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้า หก สามห้าเจ็ด ศูนย์ อ่ะสามเณรนำส่งนะครับผม สามเณรสามเณรนำส่ง ไม่สามก็ห้านะสามเณรเอ้ยไม่สามก็สอง นะปู่ให้กินปลานะกินปลากินปลา คำว่ากินปลาปู่นี่ มีแปดก็ต้องมีเจ็ดนะระวังไว้ให้ดี แปดกับเจ็ดมาด้วยกันอักษรอักษรปู่ให้อักษรหน่อย อักษร อักษรอักษรหอหอหอ ปู่ให้ที่ตัวไหน หอหอ สอสอหอหอสอหอ จอสอหอ จอหอสอ หอจอสออ้าว หอจอสออ้าวลองดูนะครับผม งวดประจำวันที่หนึ่งทับหก ทับสองห้าหกห้า นะครับผม อ่ะตามกันต่อนะครับผม ตัวนี้หก วิ่งใส่สาม วิ่งใส่ หกหรือเก้าเนี่ยวิ่งใส่ห้าเจ็ดเก้า อ่ะมีประมาณนี้นะครับผม ไม่เลี้ยงให้ดูนะตัวเลขให้จับกันเอง อ่าเขียนแปลกดีนะสามห้าเจ็ด ศูนย์ เก้า ปีสามหกอ่าหก มาห้อยสามไว้อีก อ่ะจะไปเก้าสามหรือหกสามล่ะครับ อ่าหรือหกจะวิ่งมาใส่สามละหกสามหรือหกสี่นี่เขียดห้าวะนี่ นะครับผม ก็เป็นตัวเลข ของปู่องค์ดำองค์ขาวแล้วครับ อ่ะขอบคุณมากนะ เอฟ ซี ที่ขอมาทักท้วงมา ให้โค้งสุดท้ายนี่ไม่ให้ไม่จับตัวเลขให้นะให้ว่ากันเอง นะจับกันเองนะเคยได้นะครับผม เอฟ ซี เคยได้ ของที่ดูไม่ออกนี่แล้วมันขลังแม่นยำนะฮะ อ่ะปู่เยี่ยมพารวยอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม ในชุดเลขชุดปู่ดำปู่ขาวนะ เอฟ ซี แฟนช่องถ้าได้ตัวแม่นๆก็บอกมาหน่อยมันตัวไหนกันแน่นะครับผม เจ็ด ห้าสามสามห้าเจ็ดอ้าวมันตัวไหนว่าตัวไหน เก้าเจ็ดห้าอ้าวชอบเลยเก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้านี่สวยนะครับห้าเจ็ดเก้า อ่าหรือว่าเก้าสาม เก้าสี่หรือว่าหกสามหกสี่ เป็นล่างได้ไหมเป็นล่างได้ไหมโอ้ สวยทุกตัวนะวันออกค่อยเฉลยกันอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วอำลาแล้วนะครับผม มีแค่นี้มีแค่นี้ปู่เยี่ยมพารวยอำลาแล้วไปแล้วไปแล้วมืดคำ อืมเขียดนาสนุกกันนะ แอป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 หมดวันแหละ <laughs> ได้น้ำใสๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว